ผมนี่ชื่นชมในความฉลาดของไอ้แก๊งนี้จริงๆนะ ฉลาดบัดซบที่สุดไอ้การเล่นอย่างไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยเป็นความขี้ขลาดถ้าคุณแน่จริงเนี่ยนะครับคุณก็มาพูดอย่างนี้กันในประเทศไทยคุณไปถามลูกพี่คุณไปว่าเอายังไงก็เวลาสำแดงนี่สำแดงอีกอย่างแล้วคุณเนี่ยนะครับในฐานะลูกน้องเขาเนี่ยก็มาเล่นอีกอย่างจะเอายังไงก็ให้ชัดมาที่ผมบอกไงการที่ให้เสื้อแดงเชียงใหม่เนี่ยซึ่งอยู่ในสายงานเจเนี่ยเสื้อแดงเชียงรายนี่ก็โทรมาเล่าผมเองอยู่เสื้อแดงสมุทรปราการใส่เสื้อพรุ่งนี้เพื่อไทยเลยแถลงเสร็จคือวิพากษ์วิจารณ์ผมสาเสียเสียนะแล้วก็ไปไว้ในเครือแม่ข่ายของสุนัยแฟนคลับเพราะนั้นผมก็บอกว่า3คลิปนี่ด่าผมแต่ที่เหลือทุกคลิปเนี่ยด่ารัชกาลที่10คุณนี่ใจขี้หมาเนี่ยนะครับคุณเป็นหมาไม่ได้มันคุณไม่ได้เป็นขี้มันได้ทำเจอสุนัยหัวขาวตาขาวกับเจ้านายในความหมายของคุณซึ่งเป็นคนละเจ้านายในความหมายอีกอย่างหนึ่ง คือกลยุทธ์ ของนายกทักษิณและบริวาร แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะรู้ไม่เท่าทัน แต่ว่าที่ผ่านมาที่ผมอยู่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่รู้ แต่ว่าความตายความสูญเสียการสูญสิ้นอิสรภาพ ความยากลำบากเนี่ย มันเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ปิดปาก หัวใจเนี่ยมันอย่างที่ผมบอกว่าสลายมานานแล้ว จนกระทั่งว่าวันหนึ่งเนี่ย ประตูหัวใจก็ถูกเปิดหรือระเบิดออกโดยปากของนายกทักษิณเอง กลยุทธ์นะครับ ที่ใช้ในการหลอกลวงเนี่ย คือต้มตั้งแต่ดินยันฟ้า หลอกลวงตั้งแต่ฟ้า จะรดดิน โดยไม่จำกัดวิธีการและไม่สนใจว่า ผลลัพธ์นะครับที่จะกระทบกระเทือนต่อคนอื่นจะเกิดอะไรขึ้นแต่ตัวเองต้องได้ประโยชน์สูงสุด กรณีของสุนัยจุลพงศธรเนี่ย ซึ่งเป็นคนเดียวที่มีอะไรตรงกันอยู่คือหัวกับตาขาวทั้งคู่ หัวขาวตาก็ขาว แต่ว่าปากเนี่ย นะครับคือปากนี่ยังกล้าอยู่ แต่ว่าตัวนั้นไปแสดงความกล้าอยู่ห่างจากประเทศไทย ประมาณสัก 20,000 ไมล์ นะครับได้แสดงความกล้าทุกอย่างแสดงความกล้าเหนือทุกอย่าง ในสมัยโบราณเนี่ยนะครับประเทศไทยเราเจอกลยุทธ์จากมหาอำนาจ อยู่สองรูปแบบ ก็คือมหาอำนาจนี่จะใช้มิชชันนารี
เออใช่
นะครับ และขณะเดียวกันก็เอาเรือกลไฟ นะครับไว้สำหรับในการกำราบในการต่อรอง มิชชันนารีก็จะพูดดี นะครับเช่นว่าอยู่ในประเทศก็ กราบกันไป แต่ว่าพออยู่ต่างประเทศเนี่ย ก็โจมตีใส่ร้าย นะครับกล่าวหา และก็เป็นกลยุทธ์ที่ใช้กันมานาน ความจริงเรือกลไฟเนี่ย มันไม่มีแล้วนะ แต่ว่าเรือกลไฟอย่างสุนัยจุลพงศธรเนี่ย ซึ่งเป็นเรือดึกดำบรรพ์มาก ก็ยังถูกนำมาใช้ <laughs> คือหมายความว่ามันควรจะมีเรือพิฆาต มีเรือรบ มีเรือดำน้ำ แต่อันนี้ยังเป็นเรือกลไฟอยู่ ก็กล่าวหาเหมือนเดิม นะครับก็คือหมายความว่าเมื่อคืนเขาบอกว่าช่วงติดคุกเนี่ย บอกว่ามีบุคคลสำคัญเขาก็ระบุชื่อไปพบผมเนี่ย ได้ไปพูดอะไร และก็เฉลยว่า ให้ผมรับภารกิจ มาสลายคนเสื้อแดง
อืม
สุนัยจุลพงศธร นะครับ ซึ่ง เป็นคนขี้ขลาดตาขาวเนี่ย ยึดอำนาจปี 49 ไม่มีใครทำอะไรสุนัยเลยเนี่ย สุนัยก็หนีไปบวช ถ้าธุดงค์แถวต่างจังหวัดแถวภาคอีสานนี่ก็เพราะว่า ไอ้นี่ไปธุดงค์ที่อเมริกา บ้านเมืองปกติ ก็กลับมาเสียงดัง แล้วก็ บรรดาเนี่ยนะครับ ผู้อุปถัมภ์ก็ ชื่นชมสรรเสริญในความกล้าหาญว่า มึงหนีได้ไกลมาก ยึดอำนาจ 22 พฤษภาปี 57 ก็เช่นเดียวกัน ก็หนีไปอเมริกาอีก ตอนแรกนี่นะครับก็คิดแบบ คือว่าจะไปแสดงความกล้าหาญคือพูดวิจารณ์การเมืองทั่วไปเพราะเขาเป็นนักการเมืองเก่า ก็ไม่ได้รับความสนใจ จนกระทั่งว่าเปลี่ยนวิธีการในการเรียกเรตติ้ง
อืม
คือการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
และก็แสดงความกล้าหาญว่าคนที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยไม่กล้า เหมือนกับเขาตอนเลือกตั้งเชียงใหม่เนี่ย สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือว่า สุนัยก็เป็นกลไกหนึ่ง ที่มาเล่นงานผมก็คือว่า คือจะสดุดีนายกทักษิณโจมตีผมที่เหลือก็ โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ ยกย่องนายกทักษิณ โจมตีสถาบันกษัตริย์ และก็โจมตีผมไปดูทุกคลิปก็จะเป็นอย่างนี้ เรียกนายกทักษิณว่าเจ้านาย
อืม
กันเสียด้วยซ้ำ ผมจะเล่าให้สุนัยจุลพงศธรฟังว่า เวลาติดคุกเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์เลือกหรอกว่าใครจะมาพบบ้าง และถ้าคนที่คุณสุนัยพูดถึงเนี่ย หรือว่าสถานที่ที่คุณสุนัยพูดถึงเนี่ย ที่เขาเดินทางมาพบเวลาที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย ลองไปถามว่าคนอื่นๆในระดับเดียวกับผมเนี่ย ก็มีการมาพบเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นคนละตัวบุคคลไม่ใช่เขามาพบผมคนเดียว
ค่ะ
ในระดับเดียวกับผมที่ติดคุกภายหลังผมเนี่ย เขาก็ไปพบเฉกเช่นเดียวกัน แต่ผมจะไม่มีวันจะไปกล่าวหาว่า เขาจะไปเจรจาอย่างไรต่อรองอย่างไรเพราะคนติดคุกเนี่ย ใครมาพบเนี่ย ไปไหนไม่ได้นะ เพราะเราอยู่ในคุก เพราะฉะนั้นน้ำหน้านี่นะครับ คนขี้ขลาดตาขาว ทั้งที่จริงตัวเองไม่ได้มีคดีแมวอะไรเลยเหมือนกัน นะครับไม่ได้ถูกข้อกล่าวหาอะไร เลยตอนก่อนจะหนีไปเนี่ย นะครับเพิ่งไปหาเรื่องภายหลังและก็ยังไม่มีคดีนะ คือหมายความว่าไอ้ก่อนไปถ้าคุณมีคดี นะครับถ้าคุณคิดว่าเขาจะฆ่าคุณเขาไม่ฆ่าผมซะก่อน นะครับคุณทำอะไรในการต่อสู้ แต่ว่าไอ้วิธีการอันนี้ไง ในประเทศเสนอกราบ ข้างนอกนี่นะครับ ก็คุณก็อธิบายยังไง คุณก็ถ่ายรูปมาโชว์เนี่ยเวลาไปไหนโอ้ถ่ายรูปมาโชว์ถ่ายรูปมาโชว์เนี่ย แล้วก็ชื่นชม สรรเสริญ และก็โจมตีรัชกาลที่10และราชวงศ์และก็จตุพรพรหมพันธ์ และก็จะขึ้นรูปใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นวันที่ในหลวงทรงราช
สำหรับคุณจตุพร อืม
และวันนั้นเนี่ยนะครับบรรดาสสอดีตสสพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็ไปเต็มกันหมด
ใช่
นะครับไม่ใช่แต่ละพรรคการเมืองก็ไป นะครับไปรับเสด็จซึ่งทุกคนก็ไปเป็นปกติ
ใช่ อืม
ตระกูลชินวัตรเนี่ยนะครับก็ใส่เสื้อเหลือง
อืม
โอ๊คพานทองแท้เนี่ยเป็นจิตอาสาก่อนผมเป็นปี
อืม
เพราะว่าขณะที่เขาไปเป็นผมอยู่ในคุกอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการใส่เสื้อตราพระสัญลักษณ์เนี่ย ที่ผมบอกว่า ก็ใส่กันทั้งตระกูลชินวัตร
อืม
พรรคเพื่อไทยใส่กันทั้งพรรคนี่ไม่ต้องเอ่ยชื่อถึงพรรคอื่นๆเลย
อืม
ทำไมคุณก็ใส่ได้ นายกทักษิณเวลาใส่กล่าวเนี่ยนะครับต่างกรรมต่างวาระ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย แต่ว่าต้องการจะเล่นว่าบัดนี้นายจตุพรเนี่ย
เปลี่ยนไปแล้ว
นะครับ ใส่เสื้อสีเหลืองคนเดียว ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับใครก็ใส่
อืม
นะครับลองไปดูสิครับผมไม่ต้องเอาภาพมาขยายแล้วครับ ไอ้น้ำหน้าอย่างนายสุนัยเนี่ย คือพยายามอธิบายว่ารับงานมาสลายคนเสื้อแดงนั่นปี 2566 61 60 61 ประมาณนี้
อืม
นี่บัดนี้เนี่ยนะครับถึง 2566 แล้ว
อืม
ผมเคยไปเจรจาอะไรกับใครเสื้อแดงตรงไหนลองเอาพยานมาดิ
อืม ซึ่งต่างจาก
คือคนอย่างผมเนี่ยนะครับ หนึ่งก็ต้องรู้ว่าผมไม่อีนังขังคอ ไม่ได้สนใจเสียงสรรเสริญเยินยอ หรือเพื่อประโยชน์อื่นใด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราก็กล้ำกลืน อยู่ด้วยความยากลำบาก แต่ว่าของสุนัยจุลพงศธรดูเสมือนหนึ่งว่า ผมไปรับงานมา และก็ไปยัดเยียดใส่ร้ายสถาบันกษัตริย์ว่าผมรับงานจากสถาบันกษัตริย์มาสลายคนเสื้อแดง ทีนี้เนี่ยนะครับ คุณไปถามลูกพี่คุณไป ว่าเอายังไง ก็เวลาสำแดงนี่สำแดงอีกอย่าง แล้วคุณเนี่ยนะครับในฐานะลูกน้องเขาเนี่ย ก็มาเล่นอีกอย่างหนึ่ง ต้มฟ้าจรดดินน่ะ หลอกฟ้ายันดินน่ะ จะเอายังไงก็ให้ชัดมาที่ผมบอกไง อยากจะล้มก็ล้มมาดิ นะครับทั้งสองหน้า แต่ว่าไอ้นี่หน้าอย่างหลังอย่างกันแบบนี้ แต่ว่าคุณแฟร์ไหมที่ผมบอกว่าวันนั้นเนี่ยผมรู้อยู่แล้ว ว่าอย่างไรคุณก็มาไอ้เรือคนไฟเนี่ย นะครับเรือดึกดำบรรพ์แต่ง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 มาเนี่ย
เรือแต๊กเรือแต๊ก
เพราะว่าการที่ให้เสื้อแดงเชียงใหม่เนี่ย ซึ่งอยู่ในสายงานเจ๊เนี่ยทำไมผมไม่รู้ล่ะเห็นหน้าเนี่ยน้ำหน้าอย่างผมจะไม่รู้น้ำหน้าอย่างไอ้พวกนี้ ก็คุณก็ไปหย่อนไว้ในคลิปของสุนัยทีวี สุนัยแฟนคลับที่เหลือก็ไปกระจาย นะครับเสื้อแดงเชียงรายเสื้อแดงเชียงรายนี่ก็โทรมาเล่าผมเองอยู่ แล้วก็ไปหย่อนไว้ในสุนัยทีวีสุนัยแฟนคลับ เสื้อแดงสมุทรปราการใส่เสื้อพรุ่งนี้เพื่อไทยเลย แล้วก็แถลงเสร็จคือวิพากษ์วิจารณ์ผมสาเสียเทเสียนะ แล้วก็ไปไว้ นะครับในเครือแม่ข่าย ของสุนัยแฟนคลับวันนั้นผมก็บอกว่า3คลิปนี่ด่าผมแต่ที่เหลือทุกคลิปเนี่ยด่ารัชกาลที่10ไอ้การเล่นเนี่ยนะครับ อย่างไม่ตรงไปตรงมาเนี่ย ต่อหน้ามาพลับรับหลังตะโกกันทั้งแก๊งเนี่ย นะครับไม่ใช่วิถีแสดงความกล้าหาญอะไร เป็นความขี้ขลาด ถ้าคุณแน่จริงเนี่ยนะครับคุณก็มาพูดอย่างนี้กันในประเทศไทยเนี่ย
เออใช่
คุณนี่มันหนีทุกรอบ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่จะมากล่าวหาเนี่ยเอาหลังจากเอาที่คุณเชื่ออย่างนั้นเอา หลังจากผมคนที่ไปติดคุกอ่ะ ผมไม่ต้องเอ่ยชื่อคุณก็นึกหน้าออกก็เหมือนกัน ก็มีคนไปพบเหมือนกันเอา
อืม
ผมก็ไม่เคยอะไรเพราะว่ารู้ว่าในคุกมันเลือกพบใครไม่ได้
ใช่
แต่ว่านี่นะครับเวลาที่ผมติดคุกเนี่ย มีแต่พี่น้องนะกับนักเคลื่อนไหวนะ ที่ร่วมต่อสู้ได้ไปเยี่ยมนะ พี่น้องเห็นต่างก็ไปเยี่ยมก็มีในจำนวนหนึ่ง ที่จำนวนน้อยที่สุดก็คือบรรดานักเลือกตั้งนักการเมืองที่ผมไปตะเวนช่วยปราศัยทั้งหลายเนี่ย นับหัว นะครับกันได้เลย ยกเว้นคนที่รับภารกิจเนี่ยนะครับที่จะมาลวงล่อผมเนี่ยรับงานจากนายกทักษิณมาเท่านั้น ที่จะมาเฝ้าบ่อยบ่อยหน่อยเพราะว่ามีภารกิจ นี่คือกรณีสุนัยจุลพงศธร ผมนี่ชื่นชมในความฉลาดของไอ้แก๊งนี้จริงๆนะ ฉลาดบัดซบที่สุด
อืม
ก็คือข้างทฤษฎีด้านหน้านี้นะครับคนหนึ่งเสนอกราบ อีกคนหนึ่งเนี่ย เล่นบทล้ม นะครับไอ้บทล้มก็เพื่อจะไปแข่งขัน นะครับกับบรรดานะครับในตลาดนะครับในอีกตลาดหนึ่ง และขณะเดียวกันเพื่อต้องการอำนาจก็อีกตลาดหนึ่งความจริงก็คือว่านี่เป็นการข่มขู่อีกอย่างหนึ่ง ก็คือหมายความว่าคนหนึ่งเล่นบทมิชชันนารี และสุนัยก็เล่นบทเรือกลไฟ แต่ไอเรือผุผุน้ำหน้าอย่างคุณเนี่ย นะครับ ทุเรศ นะขี้ขลาดตาขาว
หัวขาวก็ด้วย
กระจอก กระจอกที่สุด บัดซบที่สุด คือมันจะอะไร เก่งอะไรนักหนา ผมนี่นั่งพูดอิมพีเรียลสมัยก่อน3 นาทีทหารก็เบาตัวแล้ว
เออ
แต่ของคุณนะครับต้องนั่งเรือไปรับ 20,000 ไมล์แม่งใจถึงชิบหายเลย แล้วก็ชื่นชมกันแบบนี้สังคมเฮงซวยเนี่ย
เออ
ชื่นชมคนขี้ขลาดขี้ขลาดปากดีไง
เออ
แต่ว่าถ้าคุณกล้านี่นะครับน้ำหน้าคุณกล้าเหมือนในบรรดาน้องๆเด็กๆเนี่ยเอาถึงไหนก็ถึงไหนแล้วเอา
เออ เออ
คุณนี่ใจขี้หมาเนี่ยนะครับคุณเป็นหมาไม่ได้มันคุณไม่ได้เป็นขี้มันได้ทำเด็กมันยังพูดแล้วมันกล้าติดคุกนู่น
เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่เออ
มันกล้าเอาชีวิตเข้าแลกนู่น
เออ
ของคุณเอาอะไรเข้าแลกเอาปากเข้าแลก เจ้านายเจ้านายเจ้านายผมเจ้านายผม และก็เล่นงานด้วยการที่10แล้วก็เล่นงานจตุพร
อืม
กรณีสุนัยพูดเมื่อคืนเพิ่มมีประเด็น ว่า หลังจากมีการยึดอำนาจเนี่ย นายจตุพรประสานงาน
อืม
นะครับมีบางคนที่หนีไปประเทศเพื่อนบ้านแล้ว ให้ทหารเอารถทหารไปรับเอามา กลับมายังประเทศไทย คุณทำอย่างนั้นหรือเปล่านี่ ผมเล่าให้ฟังคุณสุนัย ผมเนี่ยนะครับถูกคลุมหัวมัดมือขึ้นรถและไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ กับคณะ ที่ผมบอกว่าผมเปล่งวาจาเนี่ย ผมเปล่งวาจาว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นถือว่าเป็นการทำหน้าที่ไม่มีอะไรตกค้างกัน คือหมายความว่าคุณถีบผมตกเฮลิคอปเตอร์ก็ได้เพราะคลุมหัวมัดมือมันสู้อะไรไม่ได้อยู่แล้ว อโหสิกรรมให้เลย นะครับแล้วก็ไปทำหน้าที่ จนกระทั่งเขาเอาตัวไปไว้เนี่ยนะครับในค่ายทหารที่ติดกับชายแดนฝั่งกัมพูชาเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยนะครับข่าวก็บอกว่า ผมเนี่ยตายแล้วถูกซ้อมจนตาย พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มอบหมายให้เจ้ากรมพลเรือน พาทีวีช่อง 5 ไปถ่ายภาพผม และก็สัมภาษณ์ผม เพื่อยืนยันว่าผมยังมีชีวิตอยู่ พอนักข่าวช่อง 5ถ่ายเสร็จก็ผมบอกเจ้ากรมขอคุยส่วนตัวได้ไหมบอกได้ครับได้ครับ บอกว่าช่วยไปฝากความถึงพลเอกประยุทธ์ได้ไหม เจ้ากรมพลเรือนก็บอกว่าได้ครับ บอกว่าจะขังผมตามกฎอัยการศึกหรือไม่ กฎอัยการศึกก็คือจะครบ7 วันในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าถ้าต้องการจะขังเกินเพราะว่าขณะนั้นเขาปล่อยทุกคนที่วันเดียวกันหมดแล้ว เหลือแต่คณะเรา ถ้าต้องการจะขังเกินมากกว่านี้ ผมไม่ต้องบอกว่าสองมาตรฐานคืออะไรนะ แต่ว่าขอเจอครอบครัวหน่อยเพราะมีเรื่องที่ต้องบอกเขา ว่าต้องทำอะไร เจ้ากรมพลเรือนนี่หายไปคือนั่งเฮลิคอปเตอร์กลับไป แล้วก็แจ้งสุดท้ายเขาวอมาแจ้งค่ายทหารและมาแจ้งผมว่า ตอนตี 5ให้เตรียมตัว เดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพ เมื่อเนี่ยนะครับก็เดินทางตอนแรกขาไปนี่เฮลิคอปเตอร์ขากลับนี่รถแยกนั่งกันคนละคันละคนละคัน ผมยังมีเรื่องเล่าโจ๊กอยู่เลยนั่งไปนั่งมาปวดท้องฉี่ บอกแวะข้างทางหน่อยปวดท้องฉี่ไว้มัน ปิดตานะ
อ่าอ่า
คลุมหัวปิดตาปิดตา มันไม่ยอมหยุด แล้วเอาขวดน้ำมาให้ขวดนึง ทีนี้มึงเปิดตาทุกคนแต่กูปิดตา มันถ่ายคลิปกู ไอ้บ้า เอาขวดน้ำมาขวด ว่าเอานั้นก็ไม่ฉี่ก็กลั้นไป แล้วก็พามาที่ หอประชุมกองทัพบกเดิมเก่าเนี่ยนะครับซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้วเนี่ยนะ เมื่อไปถึงก็คณะ เขาก็จัดไว้ที่หนึ่ง แล้วแยกผมมาหนึ่งคนในฐานะหัวแถวเนี่ย พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยขออนุญาตเอ่ยนามบอกขอคุยส่วนตัวก่อน ก็เล่าให้ฟัง เรื่องนายกยิ่งลักษณ์ให้คนไปส่งบ้าน เล่าให้ฟังว่าภารกิจนู่นนี่นั่นกันอย่างไร นะครับและก็แต่ละฝ่ายได้ปฏิบัติอย่างไรเขาก็เล่าไปเล่าไปเล่าไป และเขาเองก็ ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตก็ว่าไปว่าไปว่าไป จนกระทั่งว่ามันมีเรื่องอยู่อีก 2-3 เรื่องเช่นว่า มีเงินทำบุญ นะครับสร้างพระหลวงพ่อทวดที่โคราชอยู่ในรถผมอยู่ประมาณสัก5 ล้านเพราะที่นั่นก็สร้างเยอะผมเอาเงินไปเยอะมาก นะครับ ที่ประชาชนร่วมทำบุญ ก็ ผมก็บอกเนี่ยเงินที่ยึดไปนะเงินหลวงพ่อทวดท่านเอาไปได้เลยนะผมท่านไปเคลียร์กับหลวงพ่อทวดเองก็แล้วกันนะ <laughs> หมายความว่า คือท่านไปเคลียร์หลวงพ่อทวดด้วยกันไม่ใช่เงินผมนะ
เออ
แต่เงินผม ผมไม่มีทางจะไปใส่ให้ประเจิดประเจ้ออะไรเพราะแต่มันเป็นเงินบุญ
อืม
นะครับไม่ใช่เงินผมเลย นะครับก็ แกก็นั่งพักหนึ่งแกบอกเอาคืนไปเงิน5 ล้านนี่ล้มพี่ไม่ได้ผมบอกเงินหลวงพ่อทวดไม่ใช่เงินผมหรอก
อืม
สอง ปืนนะครับปืนก็ทุกคนก็มีปืนปืนมีทะเบียนก็ติดรถกันในยามต่อสู้ ขอคืนด้วยเอามาคืนไปนักเลงก็วันนั้นก็ต้องพกปืนกันทั้งนั้นนะครับรถแต่ละคันเพราะมันฆ่ากันมันสถานการณ์มันตึงเครียดเนี่ย
ใช่ใช่ อืม
ก็คืนไป ทีนี้อีกข้อหนึ่งก็คือว่าคุยว่า มันมีคนที่ไม่มารายงานตัว
อืม
และก็หนีไปเนี่ย ซึ่งเนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่าหลายคนที่มันรู้จักดีๆกันเนี่ย พวกนี้ปี52 53ก็หลบหนีแบบนี้เหมือนกันหลบหนีหลบหนีหลบหนี เพราะไม่รู้สถานการณ์เพราะว่าเราถูกเอาตัวไป7 วัน พวกนี้ไม่รู้ว่าเรารอดหรือเปล่า ก็ตัดสินใจหนีก่อนตามสัญชาตญาณ ทีนี้ในคำสั่งคสช.เนี่ย มันมีว่าถ้าไม่มารายงานตัวตามกำหนดเนี่ย
อืม
มันก็มีโทษ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ทีนี้ เขาก็ถามผมว่า แล้วยังไงเนี่ย ผมก็บอกว่าก็เมื่อออกคำสั่งอันนี้
อืม
ผมอยู่ในการควบคุม ไม่รู้ชะตากรรมว่าถูกฆ่าตายเพราะข่าวข้างนอกฆ่าตายพวกนี้ก็ยิ่งหนีไกล
อืม
ตกใจ และนี่นะครับก็เหตุการณ์ปี57ยังไม่ได้ทันทำอะไรที่จะเป็นความผิดนอกจากเหนือจากการชุมนุมเพราะยังไม่ทันมีเหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้น ถามว่าแล้วเราจะทำยังไงก็นี่ประกาศไปแล้ว และเขาก็ไม่มาตามกำหนดแล้ว
อืม
และนี่นะครับทุกคนมันตกใจกลัว
อืม
เพราะพวกนี้เนี่ยครับอย่างไรเขาก็ต้องหนี
ใช่
ตามสัญชาตญาณเนี่ยนะครับ เพราะว่านี่นะครับพวกนี้ก็ไปพร้อมไอ้โด่งแต่อาจจะไปคนละเส้นไปพร้อมเนี่ย นะครับไปทางเขมรสุนัยเนี่ยนะครับในฐานะที่กล้าหาญว่าเพื่อนก็ไปอเมริกา นะครับไป 20,000 ไมล์เลยไอ้นี่มันชายแดนติดกัน ก็ปรากฏว่าเราก็บอกอย่างนี้สิ ถ้าเขาต้องการจะกลับโดยเห็นว่าเราออกมาปลอดภัยแล้วเนี่ย
อืม
ก็ ให้เรียกซ้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็คือประกาศซ้ำอีกทีหนึ่งไง
เออใช่
ก็คือหมายความว่าพอเรียกซ้ำก็มีเวลากำหนดใหม่เห็นไหมมีเวลากำหนดใหม่
เออ
ไอ้พวกนั้นเนี่ยนะครับมันก็ไม่รู้จะหนีทำไมอ่ะพอเราออกกันมาแล้วอ่ะ
อืม
มันก็กลับดิ
อืม
ทีนี้พอกลับเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับก็ต้องผ่านด่านชายแดน
อืม
นะครับแน่นอนที่สุดก็ต้องมาเจอที่ด่านไง
อืม
เขาก็เลยเอาตัวเข้ามา แล้วก็มาอยู่ที่ราบ11
อืมอืม
นะครับแล้วก็มาอยู่ที่ราบ11บางคนนอน3 วันบางคนนอน7 วันตามกำหนดเนี่ยแล้วเขาก็ปล่อยตัว ก็เท่านั้นเอง เนี่ยครับมาอธิบายว่ารับงานคณะรัฐประหารมา ไอ้หอกหักไอ้สุนัขก็คนมันหนีแบบมึงนี่แหละ
เออ
แต่ว่ามันเนี่ยนะครับถ้ามันเองไม่รู้จะหนีทำไมลูกเมียครอบครัวก็เดือดร้อนที่หายว่าวอนหมด
เออ ใช่
แล้วมันก็ตกใจไม่กล้ากลับ เพราะว่าคิดว่าเราตายไง
อืม
แต่ว่าพอเห็นว่าเรารอดมาแล้วนี่ถามเขาถามความเห็นเนี่ยก็แลกเปลี่ยนกันมากมายเนี่ยก็คุยส่วนตัวกันสองคนเนี่ย ผมบอกเอาอย่างนี้สิถ้าเขาต้องการจะกลับง่ายนิดเดียว
อืม
พอผมออกมาโทรศัพท์พวกนี้ก็โทรหาผมทุกคน
อืม
ก็ตัดสินใจกลับมา เราเองเนี่ยนะครับก็แค่เสนอแนวความคิดนี้ก็คิดเร็วอะ
อืมอืม
ถามเร็วตอบเร็วอะ
อืม
ก็เอาง่ายๆเลยก็เรียกใหม่
อืม
เออว่ะก็จบ
เรียกใหม่ก็เพิ่มเวลาได้
ก็
เวลา
เป็นเวลาใหม่นับเวลาใหม่
เออใช่
ตามเวลาใหม่
อืม
ไอ้พวกนี้ก็กลับมา มันไม่ต้องเป็นหนีแบบนี้ หนีไปไอ้โด่งนี่นะครับก็หาเดียวกันเนี่ย ไอ้โด่งเวลาผ่านไปกี่ปีกว่าจะได้กลับ
อืม
นะครับขณะที่คนอยู่ในประเทศไทยในคดีก่อการร้ายคดีชุมนุมอะไรเต็มกันไปหมด
อืม
แต่เมืองเนี่ยครับคนกล้าหาญตกใจ นั่นแหละเพิ่งมา แล้วก็พรรคเพื่อไทยก็ต้อนรับใหญ่โตก็ชอบไงพันอย่างนี้ชอบชอบชอบ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่สุนัยตั้งคำถามเนี่ยเรื่องก็มีอยู่เท่านี้เอง